ครับสวัสดีครับผมผมจะมาเล่นอุปพร้าวอะ Roblox ผมก็จับกระโดดได้อะ โอ้โห อุปามา โอ้ใหญ่ไอ้คุยมาคุยอะไร แหละกูตาย ไม่ไงนะครับ เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระโดด เฮ้ย กระโดดไป ทางนี้มา ถ้าคุณพระผาว่ามันจะตายเกินแล้วเกิน เอ้ย คุย นายคุณจะตายเนี่ย เอ้ย เบิร์ด โอ้โห ไปทางไหน เป็นเหี้ยเลย โอ้โห ต้องเข้าไปใช่ไหม เอ้ยไอ้คุย ไอ้ กูตายนะครับ ผมก็ไป ต้องไป ทางฝา มีอีกรอบ เล่นต่อ ตูตูเกม ตูปะเพรามา มันมาพอดี เฮ้ยไม่จับ ไม่จับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ยเอาโห ต้นไว้น้ำไว้ไว้ไว้ โอ้ย คุยโอ้ย ปุ่มเลยตายไอ้ คุยเว้ย เดี๋ยว จะบายไงทำได้ ผมก็จะมา ไปกันหยุดชับไปก่อนเดี๋ยวได้จะหมด นี่ เฮ้ยบอกคุยเออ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 ไม่ อย่าทำเอ้ย คุย เอ้ย ถ้าพวกกูจริงอ่ะ เอ้ย บอกคุย เออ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 จะไป นี่เลยก็ผมทำได้แล้วนะครับ นั้นผมเอาไปจับปะน้องบอยมีงูเยอะ นี่ดีกว่ากูไม่เอา กูจะไหมเอ้ย นั้นผมก็ ว่าเฮ้ย ทางไงมันมีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพียว เฮ้ย ทำกระโดดเลยอ่ะ ได้ตัวฉันจะจัดการ เฮ้ยกระโดดกระโดดเข้ามานี่ครับ ว้ายคุยว่าเฮ้ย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 อย่ามาตามกูอย่ามาตามกูอย่ามาตามกู ไม่ เอ้ย เอ้ย คิดว่าเราผมจะตายอ่ะผมจะตายอ่ะเออ แน่นครับ ไป ไปเลย ไปที่กระโดดว้ายเอ้ยอย่ามาตามกูเด้อถ้าตามกูอ่ะดุนตี เดี๋ยวเราตีโอ้โห เฮ้ยหูปลาเผาอ่ะ หูปลาเผาอ่ะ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 เฮ้ย ว้าย โอ้โห ไม่มีงาน หนีดีกว่า ผมคุณไปเอา ซึ่งผมอ่ะไปกระโดด โอ้ ทุกท่าน นั้น ขอลาไปก่อนนะคะตะกี้เนี่ยบ๊ายบาย